ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับประเด็นสาระในส่วนของมังคุดที่จะนำเสนอในประเด็นเช้าวันนี้ครับเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องเข้าใจนะครับว่า เราจะต้องมองแผนการผลิตมังคุดเนี่ยเป็นการมองระยะไกลคือมองข้ามฤดูกาล ถามว่าเหตุผลทำไมก็เพราะว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามังคุดนั้นเป็นพืชที่ค่อนข้างจะไม่สามารถบังคับได้แต่จริงๆแล้วนั่นเป็นแค่คำพูดหรือเป็นข้อสรุปของเรา แต่ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลทางวิชาการหรือจากการศึกษาวิจัยที่ผมได้พยายามทำมาอยู่ตลอดเราก็จะพบข้อมูลนะครับว่า มังคุดนั้นเราสามารถที่จะสนับสนุนให้เขาพัฒนาเจริญเติบโตได้ บังคับไม่ได้ก็จริงแต่สนับสนุนได้ โดยเหตุผลก็คือ ระบบของการที่เขาเป็นพืชที่มีใบที่มีแว็กหรือมีตัวไขที่เคลือบค่อนข้างจะหนา เขาเป็นพืชที่มีระบบรากค่อนข้างจะลึกดังนั้นกระบวนการเนื้อของเขาคือแก่นไม้ของเขาค่อนข้างจะแข็งการเจริญเติบโตของเขานั้นค่อนข้างจะช้าจึงต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์เนี่ย6 เดือน การเตรียมตัวเตรียมต้นเพื่อการส่งเสริมการขยายพันธุ์คือการออกดอกเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา6 เดือนเมื่อเราจับจุดตรงนี้ได้เราก็จะมาทราบอีกส่วนหนึ่งว่าในลักษณะของพฤติกรรมการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นการแตกใบอ่อนหรือจะเป็นการออกดอกขึ้นอยู่กับอายุของใบและสภาพอากาศถ้าหากว่าในสภาพอากาศนั้นมีความเครียด มีความหนาวมีความแล้ง เขาสามารถที่จะเปลี่ยนตาออกมาเป็นดอกได้ เพราะฉะนั้นเราจึงพบว่ามังคุดนั้นสามารถที่จะออกดอกได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ จุดประเด็นตรงนี้จึงเป็นส่วนสำคัญที่ผมเองนั้นอยากให้ท่านเห็นภาพเราก็จะได้เห็นภาพว่า มังคุดสามารถที่จะดำเนินการได้ และสามารถที่จะทำให้เขาออกดอกติดผลเก็บเกี่ยว และก็มีผลผลิตได้รวมถึงในส่วนของการที่เรานั้นจะลดต้นทุนการผลิตได้อีกเช่นเดียวกันพี่น้องเกษตรกรครับจากกระแสในเรื่องของทุเรียนก็ทำให้มังคุดนั้นล้มหายตายจากไปเยอะทีเดียว จากการที่เขาไม่ได้ให้ผลผลิตอาจจะเป็นคำพูดที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าให้ปีเว้นปีก็ทำให้มังคุดนั้น ล้มหายตายจากไปอีกเช่นเดียวกัน รวมถึงในส่วนของความไม่สำเร็จในด้านการตลาดก็หลายสวนก็อาจจะเบื่อหน่ายแล้วก็ละทิ้งกันไป ยังรอเวลาจะตัดสินใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ท่านอาจฟังวันนี้แล้วท่านอาจจะสามารถที่จะเปลี่ยนแนวคิดได้เรามาดูประเด็นหลักสำคัญที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือการมองแผนการผลิต มังคุดที่จะทำให้หรือก่อให้เกิดรายได้ในปีการผลิตหน้าคือ 2564/65 ประการแรกครับ เราต้องทราบก่อนว่าปีการผลิต 2565 เนี่ยถ้าเรามาดูพยากรณ์อากาศเราจะพบว่าฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนานเดือนกรกฎาเดือนสิงหา กรกฎากลางเดือนเป็นต้นไปสิงหากันยาตุลาไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกา เพราะฉะนั้นเราก็ทราบต่อไปอีกครับว่าถ้าตุลาพฤศจิกาโดยธรรมชาติมังคุดเขาจะแตกใบอ่อน นั่นเป็นประเด็นที่เราจะต้องเห็นภาพทีนี้ ปีใดก็ตามที่เป็นภาวะฝนตกหนักต่อเนื่องยาวนานฝนตกน้ำท่วมปีนั้นเราก็อาจจะทราบว่ามันก็จะมีสภาวะอากาศที่หนาวเย็นกว่าปกติคือปีใดฝนมากปีนั้นก็หนาวมากอันนี้เราก็พอทราบเพราะฉะนั้นเดือนธันวาเนี่ยมันก็จะมีอากาศหนาวเย็นถัดมาอีกครับในส่วนของประเด็นของการที่ฝนตกต่อเนื่อง ความชื้นสูง เราอาจจะมีมังคุดที่เป็นส่วนหนึ่ง ที่ยังไม่ได้ให้ผลผลิตปีที่ผ่านมา เราก็ทราบกันต่อไปว่าโดยธรรมชาติของมังคุดเหล่านี้ถ้าเป็นมังคุดต้นสาวเขาก็จะแตกใบอ่อนในช่วงเดือนนี้ตุลาพฤศจิกา แต่ถ้าเป็นมังคุดต้นแก่หรือต้นใหญ่ เขาจะไม่แตกใบอ่อนหรือแตกใบอ่อนยากเขาอาจจะออกดอกก่อนออกดอกในเดือนพฤศจิกาปลายธันวาต้นแล้วเขาจึงแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจต่อไปว่ากระบวนการแตกใบอ่อนนั้น เกิดขึ้นหลังออกดอกถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของการออกดอกครั้งที่หนึ่งเป็นการออกด้วยความเครียด พอดอกออกมาแล้วเราก็เริ่มให้น้ำเริ่มดูแลเริ่มบำรุงเขาก็จะกลายเปลี่ยนเป็นตาใบก็จะแตกใบอ่อนต่อไป ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้เขาอดอยากบางครั้ง อาจจะเป็นดอกที่ดกเกินไปที่เป็นดอกช่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นบันทึกข้อมูลไว้และ ประเด็นต่อมา สิ่งที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือพืชทุกชนิด เขาสามารถที่จะเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้กับเราอย่างดีในบางปี บางปีก็อาจจะให้ผลผลิตมากบางปีก็อาจจะให้ผลผลิตน้อยถ้าให้ผลผลิตน้อยราคาก็ต้องดีเหมือนอย่างปีการผลิตนี้ครับ ราคามังคุดที่เก็บเกี่ยวกันมาก็ไม่เคยต่ำกว่า100บาทต่อกิโลกรัมอย่างวันนี้ก็120บาทต่อกิโลกรัมอาจจะอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องตามกลไกการตลาด ทีนี้ประเด็นที่ผมอยากจะนำเรียนต่อก็คือสรุปให้เห็นก่อนนะครับว่ามังคุดเองนั้น เขามี3กลุ่มหลักๆปีนี้วันนี้เวลานี้จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือมีจำนวนมากเลยนะครับมังคุดที่ไม่ให้ผลผลิต ในบางหมู่บ้านบางพื้นที่แทบจะไม่มีมังคุดเก็บเลยหรือเก็บเป็นแค่เป็นถุงไม่ได้เก็บเป็นตะกร้ากลุ่มเหล่านี้ให้เข้าใจเลยครับว่าในฤดูกาลหรือปีการผลิตหน้าเขาจะให้ผลผลิตเราเป็นกลุ่มแรกนั่นคือเพราะเหตุผลอะไรก็เพราะเหตุผลว่าเขาเก็บสะสมความสมบูรณ์ข้ามปีมาแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะแตกใบอ่อนเขาก็ยังออกดอกได้ให้ผลผลิตได้อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย เราก็พอจะเห็นภาพนะครับว่าเรา อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรมากมายนัก ส่วนกลุ่มที่สอง ก็คือ กลุ่มที่ให้ผลผลิตจำนวนน้อยการให้ผลผลิตจำนวนน้อยนั้นก็เท่ากับว่าเราก็ทราบต่อไปว่าในปีการผลิตหน้าเขาก็จะให้ผลผลิตได้แต่อาจจะเป็นรุ่นที่สองคือรุ่นธรรมชาติหรืออาจจะเป็นรุ่นหลัง ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาได้เสียพลังงานไปส่วนหนึ่งแต่พลังงานส่วนที่เหลือในต้นก็ยังมีอยู่ ในบางสวนเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะ ต้นให้ผลผลิต 30% หรือ 50% อีกต้นหนึ่งไม่ให้ผล 50% เพราะฉะนั้นต้นที่ให้ผลผลิต 50% ในฤดูกาลหน้าก็ยังคงที่จะให้ผลผลิตได้อันนี้คือกลุ่มที่2ที่อาจจะต้องวางแผนคือการให้ความสมบูรณ์เข้าไป ส่วนในกลุ่มที่3นะครับก็คือผลผลิตดกซึ่งกำลังจะเริ่มเก็บเกี่ยว แล้วก็จะเก็บเกี่ยวมากในเดือนมิถุนาในเดือนกรกฎา ซึ่งเราก็ทราบต่อไปเช่นเดียวกันว่าอาจจะไม่ได้ผลผลิตในปีหน้าหรืออาจจะได้ผลผลิตน้อย เพราะว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเขาจะต้องไปแตกใบอ่อนในเดือนสิงหากันยานะครับหรืออาจจะเป็นในส่วนของเดือน ตุลาพฤศจิกา แล้ว ภาวะการเจริญเติบโตของใบอาจจะไม่ดีพอก็เลยกลายเป็นว่าเขาอาจจะไม่ให้ผลผลิตในปีหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเรามามองภาพมังคุดแล้วเราจะเห็นภาพตรงนี้ ถามว่าแล้วเราจะจัดการในแต่ละกลุ่มอย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ให้ผลผลิต ผมเรียนเลยนะครับว่าท่านไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ หลายท่านพอฟังอย่างนี้ก็ดีใจก็ดีเหมือนกันเนี่ยมันไม่ได้เงินนะมันไม่ได้ผลผลิตมาก็จะได้ลดต้นทุนนี่เป็นเรื่องสาระสำคัญไม่ใช่ให้เพื่อเป็นที่แค่เพียงว่าประหยัดนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่าในเมื่อเขามีเวลาสะสมความสมบูรณ์สะสมการเจริญเติบโตสะสมอะไรไป เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะไปต้องทำอะไรมากมายนะ ตัดแต่งล่ะ ไม่มีเหตุผลไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตัดแต่งถ้าท่านอยากจะตัดแต่งก็ไปแต่งปีหน้าเอาก็แล้วกันหลังจากที่เขาให้ผลผลิต ถามว่าทำไมก็มีเหตุผลเดียวครับว่ากว่าเขาจะใช้ระยะเวลาในการสะสมการเจริญเติบโตหรือความสมบูรณ์เนี่ยเขาใช้6 เดือนยังไม่พอเลยเขาใช้ถึง1 ปี เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเก็บสะสมไว้ ดังนั้น ผมก็เรียนว่าในข้อมูลในเทคนิคผมไม่แนะนำเลย ซึ่งในทางกลับกันนะครับท่านอาจจะไปฟังนักวิชาการผู้รู้หรือ ผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็บอกว่าคุณต้องตัด ถ้าคุณไม่ตัดคุณจะไม่ได้ผลผลิตหรือถ้าคุณไม่ตัดคุณอาจจะได้ผลผลิตน้อยคุณภาพไม่ดี ก็แล้วแต่ในมุมมองนะครับแต่โดยส่วนที่ผมย้ำเลยว่าถ้าต้นใดก็ตามที่ไม่ได้ให้ผลผลิตเราไม่ควรไปทำอะไรทั้งสิ้น ในเรื่องของการตัดแต่งเอาถ้าละกะแขนงกระโดงล่ะอย่างนี้ทำได้ครับ คือภายในทรงพุ่มเนี่ยเราแต่งได้อยู่แล้วเพียงแต่เราจะแต่งเมื่อไหร่ล่ะ เราก็ไปแต่งเมื่ออยู่ในแผนของเราแขนงกระโดงภายในนั่นเป็นตัวที่เราสามารถดำเนินการได้ สรุปก็คือต้นที่ไม่ได้ผลผลิตไม่ต้องทำอะไร นะครับในช่วงนี้หลังจากเก็บเกี่ยวหรือไปยาวไปจนนู่นเลยอาจจะไปถึงเดือนสิงหากันยาตุลาเดี๋ยวเดือนตุลาเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือกลุ่มแรกที่ผมพยายามให้ท่านเห็นภาพ ทีนี้มาดูในกลุ่มนี้ตัดแต่งไม่ต้องปุ๋ยล่ะต้องใส่ครับคือการให้ปุ๋ยให้ความสมบูรณ์นั้นก็คงเป็นให้ตามปกติ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดำเนินการอะไรมากมายเราสามารถที่จะให้ธาตุอาหารทางดินจะเป็นปุ๋ยทางดินก็ให้น้อยบ่อยครั้ง จะดีกว่าเพราะว่าฝนชุกอาหารเสริมทางดินในกลุ่มต่างๆจะเป็นพวกกลุ่ม TK ซอย TK พัด TK ซอย 1 TK ซอย 2 เราก็ต้องให้ จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เราก็ให้ได้ เราจะใส่ผานปรับปรุงดินอะไรก็ตามครับได้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเราให้เป็นตามลักษณะสนับสนุนการเจริญเติบโตเท่านั้น เสร็จแล้วเราก็จะไปรอกันในเดือนตุลา มาดูกันในกลุ่มที่2กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ให้ผลผลิตเล็กน้อยหรือให้ผลผลิตปานกลางซึ่งในฤดูการผลิตหน้าเขาก็ยังคงให้ระดับผลผลิตประมาณนี้ต่อไป อาจจะเกิดจากต้นที่ให้ผลผลิต น้อยอาจจะเกิดจากต้นที่ไม่ได้ผลผลิต ส่วนต้นที่ให้ผลผลิตดกปีหน้าเขาก็อาจจะไม่ได้ให้ผลผลิต เพราะฉะนั้นในสวนของเราเองบางครั้งมันก็มีถึง3กลุ่มเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแยกประเด็นอะไรให้ดูภาพรวม ทีนี้ประเด็น ก็คือแล้วเราจะจัดการอย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับ เราก็ต้องมาดูในเหตุผลว่า อายุใบ ครบ6เดือนหรือไม่ถ้าเขาเป็นต้นที่ครบ6เดือน หรือ1ปีที่ผ่านมาให้ผลผลิตน้อย เราก็แค่ไปดูแลตามปกติ แต่ถ้าเขาเป็นต้นที่ให้ผลผลิตมาก เราก็จะต้องฟื้นฟูความสมบูรณ์เข้าไปมากเพราะฉะนั้นในกระบวนการบริหารจัดการเนี่ยการตัดแต่งกิ่ง ทำได้หรือไม่ ทำได้ครับทีนี้ในการตัดแต่งกิ่งเนี่ย มันก็จะต้องเป็นองค์ประกอบหลักสำคัญที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจ ตัดแต่งเพื่ออะไร ถ้าตัดแต่งเพื่อควบคุมความสูง เราก็จะต้องตัดแต่งตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎา เพื่อให้เขามีเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ อธิบายเมื่อ2วันก่อนนะครับว่ามีอยู่สวนหนึ่ง อยู่ในหลักการทางเทคนิคทางวิชาการที่ได้รับมาแล้วก็ทำการตัดแต่งอย่างรวดเร็วอย่างรุนแรงท้ายสุดตัดเสร็จไปตัดในช่วงผิดเวลา ตัดแล้วเกิดสภาวะอากาศร้อนแห้งแล้ง เปลือกแตกกิ่งแตกใบต้นไหม้ใบทรุดโทรม นั่นคือความผิดเวลาครับ วิชาการนั้นถูกต้องแต่เวลานั้นผิด เพราะฉะนั้นผมก็เรียนว่าถ้าตัดเพื่อควบคุมความสูง ท่านทำได้ก็คืออย่างน้อยในเดือนกรกฎาหรืออาจจะไปจนถึงสิงหาต้น แต่ถ้าเราจะตัดเพื่อปรับโครงสร้างสวน ก็เป็นกรณีเช่นเดียวกันส่วนถ้าเราจะตัดแต่งเพื่อแค่ เป็นไปตามกลไกก็คือตัดแต่งกิ่งที่ละพื้นกิ่งที่ทรุดโทรมตัดแขนงตัดกระโดง เราก็ไปตัดในช่วงที่เราจะ ดำเนินการ อย่างเช่นณวันนี้ มังคุดของเราเริ่มแตกใบอ่อนเราก็ตัดได้ที่เดือนมิถุนาถ้าเราเห็นว่ามังคุดไม่แตกใบอ่อน เราอยากจะตัดเราก็ตัดได้แต่ถ้าหากว่าท่าน ยังไม่มีเวลายังไม่มีความพร้อม มีอีกช่วงหนึ่งครับก็คือ การตัดแต่งมังคุดตัดแต่งกิ่งตัดแต่งแขนงตัดแต่งแก่งกิ่งล่าง เราจะตัดแต่งเพื่อที่จะให้ไปกระตุ้นใบอ่อน ดังนั้นในการตัดตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไปตัดอยู่ในช่วงของเดือน ปลายฤดูฝนปลายฤดูฝน อย่างเช่น ในเดือน สิงหากันยาหรือเดือนกันยายน หรือเดือนตุลาคมกรณีเหล่านี้ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเราไปตัด ในเดือนใดก็ตาม เดือนนั้น ถ้ายิ่งจะเจอกับสภาวะอากาศร้อน ฝนทิ้งช่วง แสงแดดยาวนานมีความชื้นสูงจะเป็นการกระตุ้นให้มังคุดแตกใบอ่อน ผมอธิบายตรงนี้เนี่ย ก็เท่ากับว่าให้ท่านเห็นภาพเลย ว่าการตัดแต่งเป็นการกระตุ้นให้มังคุดแตกใบอ่อนถ้าเราจะตัด นั่นหมายความว่ามังคุดจะต้องแตกใบอ่อน แล้วถ้าเราจะตัดก็ต้องเป็นสภาวะอากาศที่เอื้ออำนวยก็คือมีทั้งความร้อนมีทั้งความชื้นมีทั้งแสงแดดเราจะได้ใบอ่อน แต่ไม่ใช่เป็นการตัดเพื่อออกดอกนะครับ เราเข้าใจความหมายว่าในส่วนของปกติแล้วเดือนตุลาคมปลายฤดูฝนเราก็จะเข้าไปตัดแต่งกิ่งไป เปิดโคนคาดโคนเผากิ่งลมควัน นั่นเป็นการจัดการเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแตกใบอ่อนทั้งสิ้น ไม่ใช่เป็นการส่งเสริมการออกดอก ส่วนใหญ่เข้าใจทำตามนี้แล้วบอกว่าจะเป็นการส่งเสริมการออกดอกผมตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่ เป็นการกระตุ้นหรือเป็นการทำให้ต้นนั้นเกิดการฟื้นฟูสภาพตัวเองแล้วก็จะเกิดการแตกใบอ่อน ดังนั้นสิ่งตรงนี้แหละครับจึงเป็นหลักสำคัญถ้าเราจะยึดหลักสำคัญก็คืออายุของใบสภาพอากาศณเวลานั้น ถ้าสภาพใบสมบูรณ์ อากาศไม่เอื้ออำนวยเราไม่ทำอะไรทั้งสิ้นมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นถึงความผิดพลาดคือการไปศึกษาไปเรียนรู้ไปรับข้อมูลมามังคุดเราสมบูรณ์ดีทุกอย่างครับแต่ไปฟังมาว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องตัดแต่งเก็บกิ่งต้องทำการเปิดโคนต้องใส่ปุ๋ย พี่น้องเกษตรกรครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นคือสิ่งที่ผิดพลาดเพราะว่าเมื่อเราดำเนินการไปเขาจะแตกใบอ่อนถ้าเขาต้นสมบูรณ์แล้วอายุใบได้แล้วเพราะมันใกล้เวลาการออกดอกดังนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือเมื่อใกล้เวลาการออกดอกถ้าต้นสมบูรณ์เราจะไม่ทำอะไรแต่ถ้าต้นไม่สมบูรณ์ ต้นที่ยังมีความพร้อมไม่พอต้นที่ยังทรุดโทรมเราเข้าไปทำอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ให้เข้าใจตรงนี้นะครับนี่คือหลักสำคัญเท่านั้นที่จะทำให้แผนการจัดการของเรานั้นเป็นไปได้อย่างประหยัดประโยชน์ประสิทธิภาพและก็ที่สำคัญคือปลอดภัยต่อเม็ดเงินหรือการลงทุนในกระเป๋าของเรา เราก็มาดูต่อในกลุ่มที่3นะครับ เอาเราผมสรุปอย่างนี้ก่อนกลุ่มแรก เป็นกลุ่มที่ไม่ให้ผลผลิตก็ไม่ต้องทำอะไรรอจนกว่าถึงเดือนตุลาคม กลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่ให้ผลผลิตแต่ไม่มาก หรืออยู่ในระดับปานกลางแต่มีความสมบูรณ์เราก็จะเข้าสู่การบริหารจัดการคือการเพิ่มความสมบูรณ์กระบวนการปรับทรงพุ่มกระบวนการตัดแต่งกิ่งอะไรเราก็พอทำได้ ทีนี้มาดูกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ให้ผลผลิตมากซึ่งขณะนี้รอการเก็บเกี่ยวซึ่งผมได้เกริ่นนำตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่ากลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีผลผลิตน้อย อาจจะไม่ให้ผลผลิตแต่ส่วนที่สำคัญคือหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาครับ เป็นช่วงที่เขาจะแตกใบอ่อน ช่วงนั้นแหละครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปสนับสนุนไม่ได้บังคับ ไปสนับสนุนก็คือการฟื้นฟูความสมบูรณ์การกระตุ้นการจัดการการสร้างใบอ่อน กระบวนการเหล่านี้ก็คือการเปิดโคนการตัดแต่งกิ่งการพ่นปัจจัยการ ดูแลปรับโครงสร้างสวนให้โปร่งนี่คือประเด็นที่จะสรุปให้ฟังว่านี่คือการจัดการเพื่อไปกระตุ้นหรือไปฟื้นฟูความสมบูรณ์ไปสร้างรากใหม่ไปสร้างใบใหม่ให้กับมังคุดที่เป็นต้นที่ให้ผลผลิตดก นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือน ตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นในปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นสาระสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจผมเองนั้นอยากให้ท่านเห็นภาพอยู่เรื่องหนึ่งครับว่า ถ้าอย่างในกรณีนี้เนี่ย ถ้าเราจะสร้างใบ การจัดการทั้งหมดคือการส่งเสริมการแตกใบอ่อน ทีนี้ถ้าใบอ่อนออกมาแล้วเราก็ต้องเข้าใจต่อว่า ถ้าเป็นการแตกใบอ่อน 100% เขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างปกติ4เดือนเขาจะออกดอกได้เราลองมาดูตัวเลขครับสมมติว่าเขาแตกใบอ่อนในเดือนตุลา เราก็อาจจะนับตุลาพฤศจิกาธันวามกรา หรือกุมภาเดือนกุมภาพันธ์ยังพอมีเวลาสำหรับการออกดอกได้อีกรุ่นสุดท้าย แต่ถ้าเราปล่อยไปธรรมชาติเขาก็อาจจะไม่ออกดอกเลย ฉะนั้นในกลุ่มนี้ครับเราสามารถเลือกเส้นทางเดินได้3เส้นทางคือ 1 เร่งความสมบูรณ์เร่งการเจริญเติบโตเร่งให้ใบแก่สนับสนุนความสมบูรณ์แล้วเราก็จะไปบังคับให้เกิดการออกดอก ในรุ่นสุดท้ายอันนี้เถือนได้ในแนวทางที่1ส่วนแนวทางที่2คือปล่อยเข้าไปเลยเราก็ลงทุนให้มันน้อยดูแลความสมบูรณ์ตามภาวะปกติแล้วให้ต้นเหล่านี้ไปให้ผลผลิตในฤดูการผลิตหน้าในฤดูการผลิตหน้าเขาอาจจะแตกใบอ่อนก่อนหรือไม่แตกใบอ่อนนั้นต้องไปดูที่การบริหารจัดการอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มเหล่านี้เรื่องของกระบวนการตัดแต่งท่านทำได้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะตัดความสูงตัดกิ่งข้างตัดด้านล่างหรือแต่งภายในท่านดำเนินการได้ทุกประการอันนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับกรณี กลุ่มมังคุดในกลุ่มที่ให้ผลผลิตดกนอกจากกระบวนการจัดการแล้วการส่งเสริมใบการส่งเสริมคุณภาพของใบการเพิ่มปริมาณใบอ่อนนับเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเราไม่เคยมีคำแนะนำในเรื่องของการปล่อยให้ใบเสียหายปล่อยให้เพี้ยทำลาย แล้วก็ปล่อยให้ใบมันพิการไม่มีครับ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ทำใบมังคุดให้ออกมาได้ตามสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งคือออกตามคำสั่งของเรา แต่การที่จะทำให้มังคุดออกตามคำสั่งของเราในการแตกใบอ่อนนั้นเราต้องกลับไปทำความเข้าใจกับมังคุด ใบของมังคุดจะต้องมีอายุอย่างน้อย15สัปดาห์16สัปดาห์คือ4เดือน ขึ้นไป เราจะมีคำสั่งได้ แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่อายุของใบไม่ได้ เราจะไม่มีคำสั่งใดๆทั้งสิ้น แต่เราก็จะเปลี่ยนเป็นการเสริมความสมบูรณ์ รอจนกว่าอายุใบของเขาเหมาะสม ก็เหมือนกับกล้วยเป็นสาวแล้วออกดอกเราก็จะถึงจะไปกระตุ้นใบ และในการจัดวงจรใบเหล่านี้เราจะต้องทำให้ได้ ก็คือในเดือน ที่ควรจะแตกใบอ่อนก็คือเดือนสิงหา อาจจะเป็นปลายกรกฎาสิงหาทั้งเดือนหรือเดือนกันยาต้น ถ้ายังออกไม่ได้เขาจะไปแตกใบอ่อนเองโดยธรรมชาติในเดือนพฤศจิกา แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะมาแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติอีกอาจจะเป็นธันวามกรากุมภา รวมถึงเดือนพฤษภาหรือมิถุนา จริงๆเนี่ยถ้าเป็นมังคุดต้นสาวต้นรุ่นเนี่ยเขาจะแตกใบอ่อนปีหนึ่งเกือบ5ครั้ง3ใบถึง5ใบ แต่ถ้าเป็นมังคุดในส่วนของต้นที่มีอายุมากเกินกว่า50ปี ปีหนึ่งเขาจะแตกใบอ่อน2ครั้ง ถ้ามีอายุต่ำกว่า50ปีลงมาเขาอาจจะแตกใบอ่อน 2-3 รุ่นใบ อันนี้เราต้องทำให้ได้ ความหมายคือก่อนออกดอก ครั้งหนึ่ง หลังออกดอก ครั้งหนึ่งก่อนเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งเป็นประเด็นเลยนะครับ เรื่องนี้ เราจะคุยกันในรายละเอียดภายหลังแต่นั่นหมายความว่าเราจะต้องส่งเสริมและสนับสนุน การสร้างใบ เมื่อหลังจากที่เขาได้รับการส่งเสริมทั้งทางดินและทางใบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการบริหารจัดการในระยะของการส่งเสริมการออกดอก ซึ่งในระยะของการส่งเสริมการออกดอกนั้น ระยะนั้นจะเป็นระยะที่เราต้องทำความเข้าใจอีกเช่นเดียวกันว่า อายุของใบมังคุด เขาได้แล้วหรือไม่ ถ้าเขามีอายุ เกินกว่า12สัปดาห์ แสดงว่า เขามีโอกาสที่จะออกดอกได้ แต่มีคำว่าแต่นะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขในงานศึกษาวิจัยก็จริง แต่มันจะต้องมีองค์ประกอบของพื้นฐานคือรากฐานของคุณภาพว่า อายุของใบนั้นในทรงพุ่มนั้นมีอายุใบแก่กับใบรุ่นใหม่ เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ถ้าหากว่าใบด้านนอกเป็นใบเพสลาดติดแก่มีอายุครบ 12 สัปดาห์ ใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มมีอายุ 4-5 เดือน 6 เดือน เขามีโอกาสออกดอกได้ แน่นอน หรือในขณะเดียวกัน อายุของใบด้านนอกมีอายุถึง 6 เดือน 7 เดือน เขาก็มีโอกาสที่จะออกดอกได้เช่นเดียวกัน แต่การออกดอกของมังคุดในลักษณะแบบนี้มีค่าความเสี่ยง 50-50 จะเป็นดอกก็ได้ หรือจะเป็นใบก็ได้ ไม่ใช่ออกดอกครึ่งหนึ่งเป็นใบครึ่งหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้น แต่เป็นความเสี่ยงเขาเรียกว่าค่าความเสี่ยง ดังนั้นเราก็จะต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของน้ำ การควบคุมรัศมีน้ำ การควบคุมปริมาณน้ำ ก็จะต้องเกิดขึ้นทันที ร่วมกับการใช้ปัจจัยในการเปลี่ยนตาใบให้กลับไปเป็นตาดอก การเปลี่ยนตาใบกลับเป็นตาดอก หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าในกลุ่มตาตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันมีโอกาสเป็นใบก็ได้ เป็นดอกก็ได้ แต่เราจะใช้ปัจจัยอะไรล่ะ ที่จะทำให้ตาเหล่านั้นคงสภาพอยู่ต่อไป ไม่แตกใบอ่อน แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นดอกต่อไป นั่นก็คือการเปลี่ยนตาใบให้เป็นตาดอก ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้จะเป็นเรื่องของปัจจัยการผลิตที่เราจะให้เข้าไป วันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ